หลังจากเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2559 ที่ผ่านมา ได้มีมติคณะรัฐมนตรี ได้อนุมัติงบประมาณวงเงิน 271 ล้านบาท เพื่อใช้พัฒนาคุณภาพผู้ตรวจสอบความปลอดภัยด้านการบิน โดยวงเงินงบประมาณ 86 ล้านบาท สำหรับฝึกอบรมผู้ตรวจสอบความปลอดภัยการบิน จำนวน 86 ราย และวงเงิน 185 ล้านบาท สำหรับการว่าจ้างองค์กรผู้เชี่ยวชาญ 14 คน ร่วมดำเนินการกับผู้ตรวจสอบของไทยเพื่อให้คุณภาพความปลอดภัยด้านการบินของไทยเป็นไปตามมาตรฐานสากล ล่าสุดกระทรวงคมนาคมได้เปิดตัวโครงการความร่วมมือทางเทคนิคระหว่างสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยและองค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือ JICA ได้ร่วมโครงการปรับปรุงการกำกับดูแลความปลอดภัยด้านการบินพลเรือนโดยโครงการนี้จะเน้นด้านความร่วมมือทางเทคนิคระยะเวลา 2 ปี 5 เดือนซึ่งจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายน 2559 นี้ไปจนถึงเดือนกันยายน 2561 นอกจากนี้ประเทศญี่ปุ่นยังมีการสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญระยะสั้นและผู้เชี่ยวชาญระยะยาวในการดำเนินการปรับปรุงระบบการตรวจสอบความปลอดภัยด้านความสมควรเดินอากาศและการปรับปรุงระบบความปลอดภัยภาคบังคับและด้านการบำรุงอากาศยานเพื่อให้ระบบการบินของไทยได้มาตรฐานและเป็นที่ยอมรับตามหลักสากล
จะมีผู้เชี่ยวชาญมานั่งประจำอยู่ที่ สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะฮะตลอดระยะเวลา 2 ปี 5 เดือน แล้วในระหว่างนี้ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญระยะสั้น ที่จะเดินทางมาเดือนละครั้งนะครับ เพื่อมาคอยดูว่างานที่ผู้เชี่ยวชาญทำกับทางหน่วยงานของเรานั้นมีความก้าวหน้าไปอย่างไร
สำหรับความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาการปลดธงแดง ICAO เรื่องมาตรฐานความปลอดภัยการบินนั้น ล่าสุดได้มีการพัฒนาคุณสมบัติผู้ตรวจสอบความปลอดภัยการบิน และผู้ตรวจสอบความปลอดภัยด้านอื่นๆ โดยจะมีการจัดให้มีการอบรมเรื่องต่างๆ ที่จะเป็นมาตรฐานในการไปตรวจสอบผู้ที่ทำการบิน และการว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ มาร่วมการตรวจสอบ ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะ เพื่อตรวจสอบการออกใบรับรองผู้ดำเนินการเดินอากาศตามข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ
การสอบธงแดงตรงนี้เนี่ยต้อง 100% ไม่มีการเรียกว่าคะแนน 80 แล้วผ่านไม่มีต้องได้100ต้องได้100เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจ รับเจ้าหน้าที่ที่จะเป็นผู้ตรวจสอบเนี่ยเข้ามาที่เรียกว่าเป็น Flight Operation Inspector หรือ FOI นะครับ ขณะนี้เราก็อยู่ในช่วงของการฝึกอบรม นะครับมีการฝึกอบรมตามหลักสูตรนะครับเพื่อที่จะมาเป็น Inspector หรือเป็นผู้ตรวจสอบ
ความร่วมมือทางเทคนิคในครั้งนี้ นอกจากจะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยด้านการบินพลเรือนในการสมควรเดินอากาศแล้ว ยังช่วยทำให้ประเทศไทยมีมาตรฐานการบินที่ดี เพื่อปลดล็อกปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น กลายเป็นที่ยอมรับระดับสากล และเป็นไปตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ในด้านความปลอดภัยด้านการบินต่อไป